่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับตอนนี้เป็นตอนที่สิบก็อยากจะจบเรื่องพุทธานุสติกรรมฐานในตอนที่สิบนี้ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะเกรงว่าบรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลายจะเบื่อแต่ก่อนที่จะจบพุทธานุสติคือความจริงเรื่องไม่จบแต่ขอหยุดพุทธานุสตินี้พูดเท่าไรก็ไม่จบ เพราะความดีของพระพุทธเจ้ามาหาศาลมากยากที่จะพนาให้จบได้ <c oughs> แต่ก่อนจะพูดท่องเรื่องจริงๆขอเตือนบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายไว้ก่อนว่าจงอย่าลืมคิดว่าชีวิตนี้มันมีความตายเปนน็นอที่สุดแล้วก็จงอย่าคิดว่าความตายนี้จะมีมาถึงเราในเมื่อเราแก่ แล้วแก่มากโดยอยากคิดอย่างนั้นจึงคิดว่าความตายอาจจะถึงเราในวันนี้ก็ได้ไว้เสมอจะได้ไม่ประมาทในการทำความดีและบริการในสองจงคิดว่าก่อนจะตายขอยึดพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์เป็นที่พึง่งยอมรับนับถือไม่สงสัยในความดีของท่านและข้อใีสาม ใช้กำลังใจตั้งใจว่าเราจะรักษาสาสินห้าบริสุทธิ์ผดผ่องตั้งแต่บัดนี้ไปจึงก่าจะเข้าถึงความตายมาถึงเพราะว่าสินห้าจะเป็นแดงกั้นอบายภูมิคือไม่ให้เราตกนรกไม่เป็นเปรตไม่เป็นอสุรกายไม่เป็นไม่ไม่เป็นสติฉัน,น,นถ้าเป็นคนก็เป็นคนดีแต่รายละเอียดเรื่องนี้เอาไว้พูดกันตอนถึงสินห้า ถ้าตั้งใจกำลังใจไว้แบบนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทรายการนี้เป็นรายการหนีบาปท่านจะหนีบาปอากุศลได้แน่นอนหนีนรกได้แน่นอนท่านหนีบาปได้ก็หนีนรกได้คือคนจะตกนรกก็ต้องเป็นคนมีบาปขอโทษขอโทษไปกับฟนเขาแล้วต่อน,นี้ไปก็ขอเข้าเรื่องพุทธานุสติกรรมฐาน สำหรับพุทธ,ธานุติกรรมฐานวิธีการปฏิบัติบรรดาท่านพุทธบริษัทก็พูดมาแล้วรู้สึกว่ามากพอสมควรถ้าจะพูดไปอีกญาติโยมพุทธบริษัทจ,จะเฟือเพราะว่าการตัดสังโย์สามรายการขั้นตน้นโดยสังโยนิสังโยตสามรายการนี้มีสามขั้นขั้นหยาบขั้นกลางขั้นละเอียด เร่การตัดจริงๆแล้วสามขั้นของสัญญาณสัมปการนี้พระพุทธเจ้าทรงตัดว่ามีสมาธิไม่มากใช้สมาธิไม่สูงแค่ปฐมฌานก็ได้แต่บอกว่าสมีสมาธิเล็กน้อยมีปัญญาเล็กน้อยจะมีศินบริสุทธิ์ฉะนั้นกําลังใจของบรรดาแต่พระบริษัทก็ไม่จําเป็นต้องเคร่งเครียดในสมาธิมากเกินไป ทำกำลังใจให้สบายบายนี่เป็นสุขแล้วใช้ได้แล้วตอนนี้ไปก็อยาขอคุยกับบรรดาสาวกโองคสมเด็จพระบาทิพแก้วเพื่อว่ามีคนมาจากจังหวัดสุพรรณบุรีมาบอกว่ามีท่านเจ้าคุณองค์หนึ่งเขาว่าทานอภัย อย่าอาอชื่อท่านเลยแต่ชื่อชื่อราชาคณะนี่ไม่แน่นะักชื่อนนะชื่อเดียวกันแต่การแต่งตั้งถ้าองค์นั้นได้เลื่อนไปองค์ใหม่มาก็ใช้ชื่อนั้นถ้าไปใช้ชื่อชนกันเข้าแต่คนละองค์มันจะบาปท้าบอกว่าจะยินท่านเทศท่านจะเทศทางสถานีวิทยุหรือว่าเทศที่ตามสลาก็ไม่ทราบ แต่เขาบอกกันว่าท่านเจ้าคนองนี้ไม่ใช่อยู่ในจังหวัดสุพรรณบุรีอันนี้ไม่ได้กลบเกลื่อนท่านเจ้าคนองนี้อยู่ที่จังหวัดอื่นอันนี้ไม่ได้กลบในโยมนะเป็นความจริงเขาบอกว่าท่านมาเทศที่จังหวัดสุพรรณบุรีแต่ว่าท่านบอกว่าการจเจริญสมาธิตอนรามะตะวังให้มากถ้าพลาดพลั้งไปแล้วจะกลายเป็นคนบ้า ทางที่ดีจงอย่าทำเลยหรือว่าทำก็ต้องทำในเพียงแค่เล็กๆน้อยๆอย่างนี้อย่างหนึ่งนี่อย่างหนึ่งก็มีท่านครูบาอาจารย์ชั้นสูงพระเหมือนกันอานาจะมาได้รับบัตรของท่านท่านส่งบัตรมาให้นำบัตรที่อของท่านเป็นครูสอนหลายแห่งแล้วสอนในมหาวิทยาลัยสิดด้วย เวลานั้นหลายปีแล้วไปเทศเดวยกันในสำนักที่เขาไปไปเทศนั้นเป็นสำนักเจริญพระกรรมฐา,านท่านเป็นคนสรุปพระธรรมเทศนาท่านบอกว่าญาโยมพุทธบริษัทไอเรื่องกรรมฐา,านนี่ยอย่าไปเจริญกันเลยไม่จำเป็นเราช่วยกันสำรอกกิเลสให้หมดไปนั่นพอแล้วพอฟังเท่านี้แต่มาก็ตกใจ การเจริญกรรมฐา,านเป็นปัจจัยให้คนเป็นบ้านนี่ก็แปลกเหมือนกันและการสําลอกกิเลสให้หมดไปแล้วจึงเจริญกรรมฐา,านนี่ก็แปลกมากเพราะการเจริญกรรมฐา,านนั่นแหละบรรดาแต่พุทธบริษัทเป็นการคลายหรือสําลอกกิเลสให้หมดไปคือค่อยค่อยเคาะกิเลสไม่ใช่น้ําในขวดและกิเลสไม่ใช่น้ําในกระบอกได้จับแล้วก็เทพูพดให้หมดไปกิเลสมปนเกาะใจแลวเกาะแน่นเกาะนานเกาะลึก แคมันยากแสนยากจริงค่อยๆแค่ค่อยๆทำต้องกันดับแรกต้องมีศีลบริสุทธิ์เรการที่สองต้องมีจิตตั้งมั่นมั่นคงแน่นอนค่อยๆทำเรการที่สามมีปัญญาเฉลียวฉลาดสามารถค่อยๆตัดกิเลสให้หมดไปได้ทีละน้อยๆน้อยที่สุดมันก็จะหมดไปเองเริ่มมาการเจริญกรรมฐานทำให้เป็นคนบ้า้การมีศีลบริสุทธิ์ การมีจิตตั้งมั่นในสมาธิสามารถระงับนิวรณ์ได้และการที่มีปัญญาสามารถตัดกิเลสที่เป็นสมุเทเฉตปบาหานได้ถ้าสามรายการนี้เป็นปัจจัยให้เป็นคนบ้าต้องขอวระทานอภัยอาตมาไม่ก้าวรา้ราวพระผู้โสูงมากนั่นคือพระพุทธเจ้าแต่ก็หาว่าการทําอย่างนี้บ้าเขาก็ต้องหาว่าพระพุทธเจ้าบ้าไปด้วย อาตมานี่ขอพูดตามเข้ที่เขาคิดนะอาตมาไม่คิดพระพุทธเจ้าบาแน่พระอาตมาอยู่ได้เพราะอาศัยพระพุทธเจ้าก็พระพุทธเจ้าท่านเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์มีสมาธิตั้งมัน่นมีปัญญาเฉลิฉลาดมากสามารถเติดแต่ตกิเลสให้สิ้นไปถ้าคิดว่าคนเจริญกรรมาฐานต้องบ้าทุกคนก็ต้องถือว่าบ้าว่าบ้าตามพระพุทธเจ้า แ,แต่มาไม่ได้คิดว่าพระพุทธเจ้าบ้าท่านพูดเทศคงจะคิดว่าพระพุทธเจ้าบ้ากันมัง้งหรือใครบ้าก,กันแน่ถ้าคําว่าคนเจริญสมาธิบ้าจริงๆเวลานี้ก็ต้องบ้ากันนับทับล้านแล้วเวลานี้คนนิยมเจริญสมาธิมากเขาว่าทานอภัยเถิคนนี้ผมผ้าเหมือนสกากยบพระจตินรต ไม่น่าจะคิดอย่างนั้นและก็ไม่น่าจะพูดอย่างนั้นถ้าเป็นความจริงถต,ตาทำไมเราสงสัยเหมือนกันว่าพระท่านเทศจริงและญาติโยมชายหญิงที่มาบอกฟังผิดไปก็อาจจะเป็นได้ตอนนี้ก็มาคุยกันว่าสมาธิที่เราทำถ้าพลาดเป็นบ้าไดไหมก็ต้องตอบว่าได้นี่ต้องพลาดนะไม่จะทำดี การทำสมาธิดีเนี่ยเขารักษาโรคให้หายบ้างคนที่มีสติฟันเฟือนบ้างพอสมควรพอทำสมาธิเข้าพักเดียวจะอารมณ์จะคลายเป็นการเยือกเยินเอาแต่คนที่มีความเล่าร้อนเขาจิตโมโหโทโสร้ายนี่แหละไม่ต้องมากนักเจรเดินสมาธิจริงๆไม่ช้าประมาณเดือนเสร็จรจ,จะเห็นผลทันทีเพราะกำลังใจของเราเยือกเยินไปมาก ความโกรธยังมีอยู่แต่มันน้อยลงไปแล้วก็ชาลงไปถ้าเจริญสมาธินานเข้านานเข้าความโกรธอาจจะไม่หมดไปแต่เหลือน้อยมีกําลังเบาอย่างนี้กําลังของเราก็มีอารมณ์เป็นสมาธิมีมีอารมณ์เป็นสุขก็กําลังสมาธิความสําคัญในการเจริญกรรมฐานมีตอนหนึ่งบรรดาเต็มพุทธบริษัทต,ต้องระบมัดระวังเหมือนกัน แต่การแบบนี้จะมีขึ้นมากำลังใจของเราดีแล้วเมื่อความมั่นคงในศีลปรากฏชัดมั่นคงแน่แล้วก็การม,มั่นคงในสมาธิก็ดีการมีปัญญารู้เท่าทางกิเลสก็มากขึ้นมีความยึดมั่นในพระพุทธเจ้าในพระธรรมในพระอริยสงฆ์จริงอย่างนี้ถือว่าคนนั้นมีอรมณ์ใจดิง่ง จะเข้าเขตเป็นพระอริยเจ้าเบื้องต้นรอริยเจ้าเบื้อาางพระอริยเจ้าเบื้องต้นก็คือปะโสดาบันกับสกิทาคามีถ้ามีความมั่นคงในการเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ในความจริงใจแล้วก็สามารถทรงสินบริสุทธิ์จริงมีปีติความอิ่มใจในการเจริญสมาธิและวิปัสสนาญาณ ใจรักปณิพันธ์เป็นที่สุดอย่างนี้ถือว่าจะถึงหรืออาจจะถึงแลว้วก็ได้ซึ่งปะโสดาบันอาตมาไม่ขอ,อยืนยันเพราะว่าการอารมณ์แน่นแน่นนี่บางทีก็เป็นกําลังชานกําลังชานโลกีนี่มีอารมณ์แน่นมากนี่มีอารมณ์หนักหนักหนักแล้วก็แน่นที่เรียกว่าหนักแน่นหนักแน่นการเคลื่อนไหวจะมีได้น้อย แต่กำลัลงใจเพราะสสยกระโรงชันโลกีโดยเฉพาะมีรมหนักนักอย่างนี้มั่นใจว่าชีวิตนี้ต้องตายแน่แต่ว่าไม่ฆ่าตัวตายมีความหนักแน่ในการคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์หนักแน่ในการสร่งสินมีปีติเป็นปกติความรู้สึกประเภทนี้เป็นความรู้สึกของพูดสรงชานโลกียังไวใจอะไรไม่ได้ ถ้าพลาดหน่อยเดียวสมาธิไหลจ็อกหล่นไปหมดสิ่งก็จะไหลไปง่ายปัญญาก็ไหลง่ายในถ้าว่าอารมณ์ที่ทรงจริงๆแต่เป็นอารมณ์เบาๆอารมณ์ใจเยือกเย,ย,ย็นสบายยความหนักน้อยจะส่งตัวทุกสิ่งทุกอย่างเป็นบริการเชื่องช้าในด้านความชั่วเนี่ยเกิดขึ้นเไมนการช้ามาก ความรักในระหว่างเพศจะเกิดก็เกิดแบบช้าๆเบาๆไม่รุนแรงโมโหโทโสเจะเกิดขึ้นบ้างก็เกิดเบาๆไม่รุนแรงหายง่ายอารมณ์ฟุ้ง่านมีเหมือนกันแต่ก็ซ่านไม่นานหันก็มาจับด้านของความดีการสงสัยในคุณความดีของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์สงสัยในผลของศีลสงสัยในทางบันิพันธ์ไม่มีแล้ว อย่างนี้ถือว่าเป็นอารมณ์ที่ข้ามจากโลกีวิสัยเข้าไปใกล้ความเป็นพระอริยเจ้าหรืออาจจะเป็นพระอริยเจ้าเบื้องต้นคือพระโสดาบ,บันในสีทาคามีแล้วก็ได้อาตมาก็มีความรู้เล็กน้อยไม่กล้าพยากรณ์กำลังใจตอนนี้ดับบรรดาแทนปุตตบรัตั์ตอนหลังนี่ไม่สำคัญสำคัญตอนต้น ตอนที่มีความหนักแน่นในความรู้สึกว่าชีวิตนี้ต้องตายหนักแน่นมากมากในการเคารพพระพุทธเจา้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์หนักแน่นในการทรงศีลหนักแน่นในการคิดว่าเราจะปณิพันธ์ตอนนี้เป็นฌานโลกีตอนนี้เป็นเหตุที่พระเต็มอตาแล้วก็จะก้าวเข้าสู่โลกุตระคือจะเป็นพระอริยเจา้าตอนนี้ระวังบรรดาเทพุทธบริษัท ปีติมีการการเกิดมากความปลื้มใจเกิดมากความชุ่มชื้นเกิดมากบางคนก็จะเริงกรรมฐานไม่หยุดไม่หย่อนกลางคืนไม่ละกลางวันพระเรียกว่ากลางวันกลางคืนก็ไม่ละกลางวันก็ไม่เว้นทำหามลุ่งหามค่ําไม่มีการพักผ่อนแน่นอนไม่ชาประสาทโรคประสาทก็เข้ามารบกวนในที่สุด โรคประสาทก็เกิดแล้วก็ต้องไปโรงพยาบาลรักษาคุณบาอย่างนี้ถือว่าไม่ใช่พระสมาธิทำใ้บาการปฏิบัติเครียดเกินไปทำให้บาพระพุทธเจ้าทรงแนะนำแล้วขอทุกคนจงจำว่าการจะปฏิบัติให้ได้ผลในฌานโลกีก็ดีโลกกตระก็ดี ยังต้องละส่วนสดสองอย่างคือหนึ่งอัตตกินมาฐานุโยคก,การปฏิบัติเครียดเกินไปไม่พักไม่ผ่อนไม่หลับไม่นอนตึงเกินไปอย่างนี้จะไปโรคสมรัาตไม่มีผลในการปฏิบัติใไ,ได้ความดีคือจะไม่ได้เป็นพระอรียเจ้า็นการในสองกรรมสุขคติการ,น,ขขน,การนโยกย่อหย่อนเกินไปได้ออยากได้เกินไปอย่างนี้ก็ไม่มีโอกาสได้เป็นพราะจิตโทสั ต้องใช้มัชชิมาปฏิปทาคือลอมกงกลางในเมื่อเข้าถึงจุดอารมณ์เครียดตอนนี้ก็ต้องถูกพิสูนรแต่การถูกพิสูจน์นี่มีน้อยคนไม่ใช่ทุกคนท่านที่จะถูกพิสูจน์อย่างหนักแน่นจริงๆหนักมากๆก,ก,ก็ต้องเป็นพวกมาจากพระโพธิสัตว์กหมายความว่าอาดีตเคยปรารถนาพุทธภูมิมาก่อน อยากจะเป็นพระพุทธเจา้าการที่จะเป็นพระพุทธเจ้าได้ก็ถือว่าเป็นจอมทัพท่านนี้จะเป็นจอมทัพปราบข้าศึกกิเลสต้องมีความเข้มแข็งมากท่านโพนี้จะถูกพิพิโสดวยเทวดาชั้นจาตุมหาราชเทวดาเช่นจาตุมหาราชนี่เป็นเทวดาผูา้ทรงฌานในสมัยที่เป็นมนุษย์ท่านได้ฌานหนึ่งสองหรือสาม ในสามชาเนี่ยชาใดชาหนึ่นงก็ได้ทรงชาอย่างนี้แล้วถ้าเวลาจะตายได้เข้าชาตายการเข้าชาไม่ได้หมายถึงว่าต้องนั่งอาจจะนอนหรือนยืนหรือเดินนอนตะแขงซ้ายแต่แข,ง,แแขงขวาทําอะไรอยู่ก็ได้ก็ตายพ๊กปับ๊บแต่ว่าก่อนที่จะส่วนจะตายอันนี้จิตของเขาน้อมน,นึกถึงพระไตรณาคมมีพระพุทธเจ้าเป็นต้น ว่านึกถึงกบมาถ่ายกองใดกองหนึ่งที่เขาทำอารมณ์ทรงตัวอารมณ์ทรงตัวนี่ไม่ใช่นั่งนิ่งไม่ต้องนั่งหลับตาผีไม่ใช่อย่างนั้นการทรงสมาธินี่พูดกันอย่างนี้สม,สมาธิก็ทรงตัวได้ชาญก็ตั้งอยู่ได้ชานหนึ่งในชาญสองนี่ยังคุยกันสบายไม่จำเป็นต้องไปนั่งหลับตาปีถ้าจิตเข้าถึงชาญสามตอนนี้จะพูดชาลงไปม,มาก พะฌานสามมีกำลังกดมากถ้าจิตทรงฌานสี่พูดมีแต่เหตุและผลเรียกว่าพูดไร้เหตุไละผลนั่นไม่มีเพราะจิตสะอาดมากจิตที่ทรงฌานอยู่ในพูดได้คุยกันก็ได้อยากจะรู้อะไรในขณะที่คุยกับเพื่อนปากก็คุยอยู่กับเพื่อนตัวใสจ,จิตที่ส่วนหนึ่งสามารถไปรู้เรื่องต่างๆที่ต้องการได้ อย่างนั่งคุยกันอยู่สองคนเพื่อนก็คุยว่าบ้านของฉันดีอย่างน,นั้นเมียนั่นเมียนี่เพื่อประบติความเป็นมาของฉันไปนอย่างนั้นไปนอย่างนี้ถ้าเราอยากจะรู้จริงก็ตามเอาเอาใจเอาจิตตามเสียงปาก็พูดกับเขาตามเกียรติที่ต้องพูดใจเราก็อยากจะรู้ความจริงไปค้นหาคว้าหาอาดีตในความจริงที่เขาเล่ามาเราจะพบความจริงและไม่จริง จะพบได้ทันทีว่าท่านผูนี้จริงหรื 6. อโกหกยานนี้มันหลอกก็ไม่ได้นี่สำหรับการถูกล้อถูกทดลองจากเทวดาชั้นจาตุมหาราชนี่ระหว่างที่พูดวันนี้เป็นวันที่16ธันวาคม2528เมื่อสองสามวันที่ผ่านมาพระธิวัตท่าสงคือ เขาจเชื่ออำนาจแต่บังเขาสามารถก็าสามารถเป็นช่างเคยทํางานกรมศิลปากรมาก่อนแล้วก็มาโบวถอยู่สละบ้านสละตะเรือนมีลูกมีเต้าแล้วมีพัญญาพัญญารูปล่างหน้าตาก็ดีลูกทั้งสองคนทั้งสามคนก็ไม่ราบเห็นสองคนทั้งหมดทั้งบ้านทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกเนี่ยทรงชิดทิพยุปุญญาได้ดีมาก สามารถพูดกับผีกับเทวดาคุยได้แบบสบายๆได้ชาญโลกีบรรดาแทนพุทธบริษ,ษัทอาจจะพลาดได้นะตอนต้องรมัดระวังถ้าเกิดมีความเต็มกำลังใจว่างานเท่านี้ขอละปัญญาสามารถเลี้ยงลูกได้ก็มาบวดกำลังใจแท่งเข้มแข็งก็ถูกวิโสตลอดมา พิสูจน์ด้วยกำลังเทวด,ดาเทวด,ดาเขาจะพิสูจน์เราแต่เมื่อเราไม่กลัวพาพูดอย่างนี้แล้วก็บรรดาญาติโยมพุทธวิสัชที่ยังมีความกลัวอยู่ถ้ายังมีความกลัวอยู่เขาไม่มาเราเสียเวลาเขาต้องคนที่มีความรู้สึกว่าไม่กลัวจริงๆและท่านผู้นี้ต้องมาจากสายพุทธภูมิสายสาวกภูมินี่เขาไม่ลองมากแต่เค้นลองมากที่ป็นบ้าไปเลย ดีไม่ดีเยวก็เลิกเพราะมีกําลังใจอ่อนถ้าเดิมมาจากพุทธภูมิพวกนี้มีความเข้มแข็งมากเขาต้องลองหนักเมื่อลองหนักลองแล้วก็ไม่มีอะไรอาจจะมีการหวั่นไหวบ้างเล็กๆน้อยๆมีอย่างเดียวว่าใครใจะชนะใคราการทดลองของเขาไม่มีการสร้างแบบถ้าเราคิดว่าเขาจะมาไม้นี้เขาไม่มาหรอกเขามาท่านโนน เราคิดว่าจจะมาท่านั้นเนี่ยเขาไม่มาเขาไปม,ม,ม,มาอีกท่านหนึ่งเป็นอย่างนี้ถ้าบังเอิญเรากลัวเขาก็เลิกถ้ารู้สึกกลัวมีความหวาดฝันมากขึ้นเขาก็เลิกไม่รบกวนต่อไปถ้าบังเอิญเราไม่รู้จักกลัวไม่กลัวสิยจริงเขาก็เลิกเหมือนกันทางนี้เพราะอะไรเพราะว่าเขาก็ไม่กล้าเล่นกับคนที่เียกว่าเลยบาดเลยเสลิง คนที่ไม่กลัวไม่ใช่ไม่เต็มบาทแต่ย่าโยพูทธบริษัทคนที่เต็มบาทก็ยังกลัวยังหวัดวันอยู่ถ้าไม่กลัวจริงๆเนี่ยเลยบาทอาจจะถึงหกสลิงก็ได้เพราะทั้งนี้เพราะรอะไรเพราะว่ากําลังใจของคนทุกคนอาจจะสู้กันสู้กันไปสู้มาสู้เพื่อหนี้ใพ้นจากความตายท้้สู้กับข้าศึก ไม่มีใครสู้กับข้าศึกและศัตรูสู้เพื่อให้ตัวตายอย่างนี้ไม่มีมีแต่เพียงคิดว่าการสู้กันคราวนี้เราจะต้องฆ่าข้าศึกเพศัตรูให้ได้ศัตรูจะต้องตายเราจะต้องไม่ตายเขาคิดกันอย่างนี้นี่เรื่องคนเต็มบาดถ้าคนเลยบาดคิดสู้เอาชีวิตเป็นเดิมพันมื่อร่างกายนี่จะตายเขาทั้งมันจะก,ก็ช่างมันแต่ความดีส่วนนี้ต้องเอาให้ได้ ถ้าความดีส่วนนี้เอาไม่ได้เพียงใดเราจะไม่ยอมเลิกเด็ดขาดไม่จะตายก็ตามยอมพรีเรื่องรักธรรมะยิ่งกว่ารักชีวิตอย่างนี้เขาเรียกคนเกินบาดแต่ความจริงจะคิดว่าสองอสองหกสหลิงก็ไม่ถูกอาจจะถึงแปดสลิงก็สองบาทเลยก็ได้เพราะอะไรเพิ่งมีกำลังใจเขี้มคนมากฉะนั้นก็ขอเตือนบรรดาแทนพุทธบริษัท ว่าการพิสูจน์ของเทวดาเขาจะพิสูจน์ต่อเมื่อเราไม่มีความกลัวและมีความเข้มขน้นและโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่พิสูจน์หนักจะเป็นเฉพาะพวกพุทธภูมิเท่านั้นหรือว่าเวลานี้ปฏิบัติเพื่อปรารถนาสาวกภูมิแต่ว่าเดิมมาจากพุทธภูมิด้วยกำลังเข้มขน้นอย่างนี้เขาจึงจะพิสูจน์ ถ้าเราไม่กลัวก็ต้องไปสูดกันหนักจนกว่าจะรู้สึกว่ากลัวแต่ในที่สุดเราไม่กลัวจริงๆเทวดาก็กลัวเทวดาก็เลิกหรือว่าถ้าใิสุจนิแล้วเราเกิดมีความกลัวขึ้นมีความหวาดหวั่นมากขึ้นเขาก็เลิกเหมือนกันรวมความมขมันดาญาโยพุทธบริษัททุท่านทราบตามความเป็นจริงว่าขบันดาแต่พุทธบริษัทชายหญิงยาวหวาดหวั่นในการวิสน์การทดลอง เพราะว่าการวิสุท์ของเขาเพื่อสร้างกาลังใจของเราทุกอย่างในะบรรดาญาโยงพุทธบริษัทต้องมีการวิสุท์ความจริงจริงจะรู้อย่างที่เราตัดราคะคือความรักเราไปนั่งตัดในป่านี่มันก็ได้จะเป็นอะไรไปมันไม่มีอะไรในป่าไม่มีราคะให้เราคิดไม่มีราคะให้เราเห็นสมมติว่าท่านเป็นผู้ชาย ท่านจะไปนั่งวาดภาพผู้หญิงแบบนั้นผู้หญิงแบบนี้สวยแบบนั้นแบบนี้ที่เราต้องการมันก็ไม่มีอะไรเกิดประโยชน์ประโยชน์มันนั่งแต่คิดเท่านั้นได้แต่คิดแต่การสัมผัสจริงๆไม่มีถ้าเป็นผู้หญิงนั่งอยู่คนเดียวในป่าก็ค,คิดถึงผู้ชายรูปร่างแบบนั้นท่าทางแบบนี้มีความดีแบบนั้นมันก็ไม่มีอะไรเป็นประโยชน์เราจะชนะหรือเราจะแพ้มันก็ไม่แน่นัก เราคิดว่าถ้าคนแบบนั้นมาล้เจะยตัดด้วยรมแบบนี้การจะตัดราคาก็ต้อสใช้อสุปกรรมฐา,านสิบอย่างกับกายก,กตานุสติหนึ่งตัดโทสะได้พรหมหารสี่แลก็สินสีมีก็สินสีเหลืองสีเขียวสีขาวสีสีแดงเพื่อตัดโมหะด้วยนาปาตัดโมหะกับวิตกจริตก็ได้นาปานุสติ สนอพันหนุนกําลังใจในด้านศรัทธาโดยอนุสติอุปกรคือพุทธานุสติธรรมานุสติสังขานุสติสีลานุสติจาคานุสติแล้วเทวานุสติสนอันหนุนความฉลาดได้หาเลยวิธีคุณสัญญาจตุธาปิฐานสี่อรณานุสติกับโอภามานุสติที่พูดมาไม่แปลเพราะอะไรเพราะเวลามันจะหมด ถ้าเราไปนั่งนึกว่าเราจะตัดแบบนั้นแบบนี้เด็กกรรมฐานแบบนั้นแบบนี้โดยไม่มีการวิสวดมันก็นึกได้นึกไปนึกมาเดยกก็แพ้โทมดีไม่ดีแพ้โดยไม่รู้สึกตัวมันต้องมีสวดกันฉะนั้นถ้าจะตัดราคาจริตความรักในระหว่างเพศหน้ามันต้องชนหน้ากับเพื่อนระหว่างเพศเพศตรงกันข้ามคนที่เราเห็นว่าสวยว่าง,งามที่เราชอบมาปรากฏ ในเมื่อคุยไปคุยมาอารมณ์นั้นอารมณ์ราคะไม่เกิดอย่างนี้ใช้ได้เราคิดว่าเราจะตัดโทสะมันต้องไปสัมผัสกับวาจาที่เขาทํำเราแล้วเราเคยไม่ชอบใจเมื่อสัมผัสกับผัสกัอารมณ์นั้นได้จริงๆและจิตใจสบายอย่างนี้ใช้ได้เราชน,นะนี่การเจริญพระกรรมฐานก็บรรดาแต่พุทธบริษัทก็เหมือนกันบางท่านก็คิดว่าเราเป็นผู้ชนะแล้ว เราต้องการนิพพานแล้วเราเป็นผู้เลิศแล้วเวลานี้เราตายเมื่อไราปณนิพพานเมือนั้นเขาก็ต้องลองก็ต้องสอบก็ต้องพิสูจน์แต่การลองและสอบแลอพิสูจน์จะบอกล่วงหน้ากันไม่ได้อย่างข้อสอบที่เอาให้ทักเรียนสอบแลวท่านไปสอบเลื่อนแท้กเตามถ้าจะสอบก็บอกว่าข้อสอบทีนจยออกแบบนั้นแบบนี้นะเยเขียนมาว่าอย่างนั้นอย่างนี้จะตำราเล่มไหนบ้าง แล้วก็วิธีตอบต้องตอบแบบนั้นแบบนี้จึงจะสอบได้อย่างนี้ใครเราสอบไม่ตกเพื่อสอบได้หมดนี่การสอบจิตใจของนักเจริญกรรมฐานของเทวดากเขาเหมือนกันเทวดาจะต้องมาตามไม่ตามแนวที่เราคิดเราคิดว่าการอาจจะเกิดเจออย่างนี้เขาจะไม่มาแบบนั้นต้องหลบกันไปเพื่อเป็นการไม่สศกความจริงนี่บรรดาแต่นพุทธบิษัทชายหริง การบทปิสูตรของเทวดานี่ไม่เฉพาะพุทธานุสติอย่างเดียวจะเจริญกรรมาฐานอย่างใดยอย่างหนึ่งก็เหมือนกันตารมเข้าถึงขั้นใกล้จะเป็นพระอริยเจ้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าบรรดาท่าพุทธบดรสวัสัิชายญิงท่านนั้นเคยปรารถนาพุทธภูมิมาก่อนจึงจะมีถ้าไม่ปรารถนาพุทธภูมิมาจะไปนั่งนึกเรียกก็ไม่มีมาเทวดาเขาไม่ไปสด ถ้าว,ว่าเด็กเดินป้อแปะป้อแป,ะ,แปะไปชกลบลชกเข้าผิดผิดอาจจะหลบลงไปตายก็ได้ก็ต้องชี่สูดกับคนที่มีความเข้มแข็งจริงๆอริมันดาแต่พุธธบริษัทชายหญิงเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟัมเป็นการตัดท้ายพุทธานุสติกรรมฐานเพื่อเป็นการป้องกันไว้วิธีป้องกันก็คือว่าเราไม่กลัวก่อนภาวนาและพิจารณาคิดว่ามันจะตายเวลานี้ก็เชิญ ถ้าตายเวลานี้อย่างเร็วเราไปสวรรค์อย่างกลางไปพรมโลกอย่างสูงสุดเราปานิพันธ์อะไดมีเกิดขึ้นยังไงก็ตามเราไม่ยอมหมั่นไม,ไม่ยอมไม่ยอมแพ้เท่านี้ก็พอแล้วเราบ,บรรดาสาวอกองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วเวลาบอกตรงเป็นเส้นดำพอดีว่าเวลานี้สามสิบนาทีแล้วขอหยุดก่อนขอสาวอกองค์สมเด็จพระจินวรคือพระุรธเจ้า จ่อมจมีแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลและจงเจริญไปด้วยจาตุลพิตธพรชัยทั้งสี่ประการมีอายุวันนาสุขขพละกรับปฏิพานหาทุกท่านเพื่อประสงค์สิ่งใดก็ค่อยได้สิ่งนั้นสงความรปรนนาทุกดงทุกประการสวัสดิ์ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับตอนนี้เป็นตอนที่19ของเรื่องการหนีนรก การปฏิบัติเพื่อการหนีนรกเป็นตอนที่ 19. แต่ก่อนที่พูดถึงวิธีการปฏิบัติโดยทูทั่วไปก็ขอนำบทสรุปมาพูดกับรรดาแทนพุทธบริษัทเสียก่อนการหนีนรกจริงๆในเบื้องตน้นก็ใช้อารมณ์สามอย่างคืออารมณ์ตัดสัญญาสามรายการคือหนึ่งสก,กายทิฐิ